สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว มายเมทเนท ลูกหมีเลิกกันแล้ว อัดคลิปประกาศยุติรัก เผยสาเหตุไปต่อไม่ไหว เรียกว่าเป็นคู่รักยูทูบเบอร์สำหรับเนท มายเมทเนท หรือนาธานบาร์ลิง ที่มีผู้ติดตามกว่า สิบเอ็ด ล้าน subscriber ซึ่งเขาได้คบหากับลูกหมี วันนาบีหมี ยูทูบเบอร์สาวไทย ช่องวันนาบีหมี ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทว่าเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีกระแสข่าวถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ดูเหมือนว่าขาเตียงจะหักแล้วหรือไม่ ก่อนที่เนทจะโพสต์ภาพคู่หวานลง ไอ จี ซึ่งถือเป็นการสยบข่าวรักร้าวกันไปแล้วก่อนหน้านั้น ล่าสุดวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนท มายเมทเนท และลูกหมีวันนาบีหมี ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอประกาศจบความสัมพันธ์ ระบุว่าเราเลิกกันแล้ว ผ่านช่อง YouTube My Mate Nate โดยทั้งคู่ออกมาพูดทั้งน้ำตาว่า ทั้งคู่ตัดสินใจแล้วที่จะแยกทางกัน ซึ่งตัวเนทยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ทั้งสองคนไม่ได้ตัดสินใจกันง่ายๆ และมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แต่ทั้งคู่คุยกันและปรึกษากันว่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งคำตอบก็คือเลือกที่จะเดินคนละทาง ทางด้านลูกหมีกล่าวต่อว่า เพราะอะไรหลายๆอย่าง จุดมุ่งหมายของเราสองคนไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้ว จึงถึงเวลาที่เราจะต้องแยกกัน เราทั้งคู่รักแฟนคลับทุกคนมาก จึงอัดคลิปนี้บอกทุกคน เพราะถ้าไม่มีแฟนคลับทุกคน ก็คงไม่มีเราทั้งคู่ อยากขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนกันมาตลอดทั้งนี้ในส่วนของเหตุผลหรือสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เลิกลากันนั้น ก็ขอเก็บไว้สำหรับเราสองคนเท่านั้น แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้เกลียดกัน ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ แค่ถึงเวลาที่เราจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโต อยากให้ทุกคนเข้าใจ เป็นกำลังใจ และอยากให้ติดตามและสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆ เหมือนที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ